นี่กวางครับผมกวางเขาใหญ่แล้วก็ด้านหลังด้านหลังตัวนั้นก็ลูกกวางนะตัวเนี้ย นี่ ลูกกวางครับลูกกวางลูกกวาง
<laughs> ลุงเมย์ไม่ใช่ที่ลุงเมย์เดินทางไปโน่นมันคือลิงไม่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกกวางอันนั้นคือกวาง
ง่ายจบ